โอ้โหครับข่าวนี้น่าปลาบปลื้มเป็นอย่างมากครับ เมื่อลีโอเนลเมสซี่นะครับส่งเสื้อมาให้กับรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับนี่เป็นการตอกย้ำนะครับว่ารถถังจิตรเมืองนนท์นะครับคือหนึ่งในนักมวยที่มีความนิยมมากที่สุดในชั่วโมงนี้เลยทีเดียวครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับผมเคยมีโอกาสได้ถามรถถังแบบเล่นๆว่า น้องบ่าวน้องบ่าวคิดว่าเมสซี่รู้จักน้องบ่าวไหมโดยรถถังก็ตอบกลับกับผมว่า ผมไม่รู้เหมือนกันกับพี่บ่าวว่าเมสซี่รู้จักผมไหมแต่ว่าคิมเปมเบ้รู้จักผมแมนเพราะว่าคิมเปมเบ้เคย message มาผมบอกว่าถ้าผมไปปารีสให้โทรบอกมันเลยมันจะพาผมไปเที่ยวเอง และนั่นแหละครับก็คือคำพูดของรถถังครับโดยรถถังบอกว่าเมสซี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ว่าเมสซี่เขาจะรู้จักผมไหมแต่ถ้าเป็นเพชรเนลคิมเปมเบ้กองหลังของเปเชรู้จักผมแน่ๆเพราะว่าเคยชวนผมแล้วนะครับว่าถ้าไปปารีสเขาจะพาผมไปเที่ยวเอง แต่อย่างไรก็ตามคำถามที่ผมอยากรู้ครับตอนนี้มันได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าลีโอเนลเมสซี่ตอนนี้รู้จักรถถังจิตรเมืองนนท์และก็เป็นแฟนคลับของรถถังจิตรเมืองนนท์ด้วยแหละครับ และภาพข้างบนนี้นะครับก็เป็นเสื้อนะครับที่ลีโอเนลเมสซี่นะครับส่งมาให้รถถังจิตรเมืองนนท์ถึงบ้านนะครับโดยมีการส่งเสื้อพร้อมลายเซ็นแล้วก็มีเขียนว่าให้เพื่อนถังนะ โดยที่มาที่ไปของเสื้อตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมมีโอกาสได้โทรไปถามรถถังจิตรเมืองนนท์ครับรถถังเล่าให้ฟังว่ายาซีนชูเลโก้นะครับซึ่งเป็นบอดี้การ์ดของทางลีโอเนลเมสซี่ชื่นชอบแล้วก็เป็นแฟนคลับของผมนะครับแล้วชูเลโก้นะครับเขาก็ได้มีการไปเล่าให้กับทางเมสซี่นะครับถึงความเก่งกาจของรถถังสุดท้ายครับเมสซี่ก็ชื่นชอบรถถังด้วยครับแล้วก็ส่งเสื้อตัวนี้มาให้รถถังถึงบ้านเลยครับโคตรสุดยอดเลยครับ แม่ครับเห็นข่าวนี้แล้วก็ปลาบปลื้มเป็นอย่างดีเลยครับปลาบปลื้มมากๆครับรถถังนี่เป็นคนพัทลุงด้วยนะครับเป็นคนบ้านเดียวกับผมผมยิ่งมีความอินเป็นพิเศษนะครับว่าโอ้โหนักกีฬาจากบ้านผมเด็กบ้านเดียวกับผมครับนักกีฬาหมายเลขหนึ่งของโลกนะครับนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมาอย่างเมสซี่รู้จักและติดตามรถถังแล้วก็ส่งเสื้อมาให้แบบนี้ครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบน่าปลาบปลื้มจริงๆครับ ส่วนนี้นะครับก็คือข้อความน่ารักน่ารักจากรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับหลังจากที่กำลังจะได้เสื้อของลีโอเนลเมสซี่ครับโดยรถถังก็โพสต์รูปของเสื้อตัวดังกล่าวครับโดยรถถังก็บอกว่าฝันของผมสักวันผมจะไปยืนถ่ายรูปกับคุณเมสซี่ขอบคุณที่ดูผมต่อสู้แล้วเจอกันในวันข้างหน้านะครับ ก็ต้องบอกว่าสุดยอดด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับนักเตะอย่างลีโอเนลเมสซี่ครับนี่คือนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมาส่วนรถถังจิตรเมืองนนท์ครับสำหรับผมแล้วนี่คือนักมวยที่มีเสน่ห์ที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาน่ารักมากๆครับก็สุดยอดแล้วก็ชอบทั้งสองคนเลยครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับข่าวนี้ของรถถังจิตรเมืองนนท์ครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ